ไปกันต่อที่จังหวัดมหาสารคามค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะคะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพร้อมกำชับนะคะเพิ่มความเข้มงวดในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ประจำด่านและการบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาดค่ะ นายวิบูลย์แววบัณฑิตค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยนางสุดารัตน์แววบัณฑิตประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดมหาสารคามหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้านการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยลงพื้นที่จุดตรวจจุดบริการประกอบด้วยอำเภอวาปีประทุมอำเภอนาดูนค่ะอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยอำเภอยางศรีสุราษฎร์อำเภอนาเชือกและอำเภอเมืองมหาสารคามค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะคะ ก็ได้มีการกำชับให้ด่านตรวจ จุดตรวจแล้วก็จุดบริการประชาชนทุกที่เลย เพิ่มความเข้มงวดการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ประจำด่าน และเข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมายค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการเมาแล้วขับ ที่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ ได้มีการให้เจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์และดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด เพื่อลดปัญหาของการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน รวมทั้งอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้ผู้ใช้รถใช้ถนนค่ะ
สำหรับสภาพการจราจรในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามนะคะยังคงปกติค่ะปริมาณรถเนี่ยไม่มากโดยจังหวัดมหาสารคามมีการตั้งจุดตรวจจุดบริการและด่านชุมชนค่ะในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบสาม อำเภอค่ะประกอบด้วยจุดหลักจุดจุดตรวจหลักเนี่ยยี่สิบหก แห่งจุดตรวจรองจุดบริการ หนึ่งร้อยสามสิบห้า จุดค่ะแล้วก็ด่านชุมชนอีก หนึ่งพันยี่สิบสอง ด่านด้วยกันค่ะ